คำถามต้นรายการเกี่ยวกับผัก ฐานผลิตอาหารของญี่ปุ่นฮอกไกโด ในฮอกไกโดที่รุ่งเรืองด้านการเกษตรนั้น เมืองซัปโปโรที่มี1,900,000 ครัวเรือน ก็มีผักที่มีผลผลิตอันดับหนึ่งอยู่ด้วย ทุกคนทราบกันไหมเอ่ย
ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
เที่ยวอร่อยฮอกไกโด
ับ ฝากตัว
ฝากตัว
ค่ะ
ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
ผักที่เมืองซัปโปโรผลิตได้เป็นอันดับหนึ่งในฮอกไกโดอยู่ที่ร้านนั้นค่ะ
โอ้ โห
โอ้
คนเข้าแถวยาวเลยอ่ะสุดยอด
ยอดไปเลยนะ
เนอะ
ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีนะครับ
ฮ่า
ที่ฮอกไกโดมีผักที่เมืองซัปโปโรผลิตได้เป็นอันดับหนึ่งอยู่ด้วย นั่นก็คือ
ผักกวางตุ้งซัปโปโร
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
และผักนั้นก็มีสารอาหารเต็มเปี่ยม ผักสวนครัวที่คุ้นเคย ผักกวางตุ้งญี่ปุ่น
ว้าวสวยจัง
โอ้โห สุดยอดกว้างจังเลย
โอ้ อยากลงไปกลิ้งจัง ผักโขมนี่นะโอ้มีไปถึงตรงนู้นเลยนะ
อุ้ยยาวมากเลยอ่ะ
ยาวมาก
ที่จริงแล้ว ผักนี้มีการเพาะปลูกจำนวนมากในตัวเมือง การเกษตรแบบในเมืองและผักแบรนด์ซัปโปโรคืออะไรกันนะ
Beautiful.
เย้
สูตรต้นตำรับจากผู้ผลิต ฟุโตมากิ Special และยังมีชาบูชาบูแบบปลูกเองทานเองด้วย
รายการนี้ ได้รับการสนับสนุนโดย กลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด
ที่นี่เป็นสถานที่ยอดนิยมของซัปโปโรเขียนว่าร้านโทเรทาเตโคมินามิร้านขายตรงของผู้ผลิตเองนะพวกเราก็อยู่ที่โทเรทาเตโคแล้วและนี่คือทีมเด็กๆฝากตัวด้วยคร
ใช่
ฝากตัวด้วยค่ะ
ับ
เก่งมาก
ดีว่าที่นี่มีผักที่ได้รับความนิยมวางขายเต็มไปหมดเลยนะ อยากรู้แล้วใช่ไหม
ร้านโทเรทาเตโคะเขตมินามิเมืองซัปโปโร ที่นี่เป็นร้านค้าขายตรงที่ขึ้นชื่อว่ามีผักจากซัปโปโรที่ปลอดภัยและไว้ใจได้
รบกวนด้วยนะคร
รบกวนด้วยนะครั
บั
บโอ้โห
โอ้โห ยอดเลย
ว้าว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 
คนเยอะแยะเลย
โอ้โหคนเข้าคิวตรงแคชเชียร์ยาวจังเลยอ่ะ
โอ้จริงด้วยทุกคนของเต็มตะกร้าเลยครับ
มีของหลายอย่างเลยนะคะ
ว้าวว้าวว้าวว้า
โอ้โหย
ว
สวัสดี
ยอดไป
อดจัง
ค่ะขอโทษค่ะรบกวน
เลยใช่
เลย
หน่อยนะคะ
ว้า
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
วโอ้โหน่ากินจังสตรอเบอรี่
ว้าวใหญ่จังจังโอ้โหดูสิ
โอ้ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก
โอ
ว้า
นี่ผักกาดขาว
ว
้
ว้าว
100 เยน ซื้อได้ในราคาถูกแบบนี้นี่โอ้โหยอดเลยนะประหยัดไปเยอะ ว้าวสุดยอดอ่ะ
ว้าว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 ดูสิด้านนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหคนละคิวคิดเงินยาวมาก
ในตะกร้าเต็มเลยนะคะ
5 นาทีเปิดมาแค่5 นาทีเท่านั้นเอง
เปิดตอน10 โมงเองนะคะ
ตอนนี้ 10:05 น
ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ครับพี่ครับ
เพราะสิ่งสำคัญคือเป็นของสดใหม่ตอนเช้านะครับ
เก็บมาตอนเช้าเหรอครับ
ครับส่วนใหญ่ได้มาตอนเช้าครับ
ร้านเปิดตอน10 โมงแต่ว่าของทั้งหมดเป็นของที่ได้มาจากไร่ตอนเช้าวันนี้เหรอครับ
ครับใช่ครับส่วนใหญ่จะออกมาจากไร่ตอนตี 4นะครับ
แหม ครับ ซัปโปโรที่เราอาศัยอยู่นี่มีไร่อยู่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีที่ที่ขายผักที่ได้รับความนิยมขนาดนี้อยู่ด้วยทุกคนรู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ครับ
แล้วคิดว่าซัปโปโรมี image ยังไงอ่ะ
ถ้าเป็นในเมืองก็ไม่น่าจะมีของแบบนั้นอยู่เลยอะครับ
นั่นน่ะสินะ
แน่นอนที่นี่มีผักสดใหม่มากมายและยังมีเนื้อหมูไข่ข้าวและของท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมด้วยราคาสินค้าของที่นี่ผู้ผลิตจะเป็นผู้กำหนดราคาและวางจำหน่ายเอง
ในร้านมีผักอยู่หลายชนิดเลยนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มารวมอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ยอดเลย และในผักเหล่านี้นะก็มีผักที่เมืองซัปโปโรสามารถผลิตเป็นอันดับหนึ่งในฮอกไกโดอยู่ด้วยนะ เด็กๆจะรู้ไหมที่จริงแล้วก็คือนี่ผักชนิดนี้แต่ ผักอะไรเอ่ย
ผักโขม
ผักกวางตุ้งเขียนว่าผักกวางตุ้ง
ดูคล้ายผักโขมแต่เขียนว่าผักกวางตุ้งอยู่ด้วยนะครับ ซัปโปโรผลิตได้เป็นอันดับหนึ่งนะ คาดไม่ถึงเลยใช่เปล่าเข็มขัดสั้น
ดังนั้นทุกคนจึงไปสอบถามผู้ผลิตผักกวางตุ้งญี่ปุ่นกันที่เขตมินามิเมืองซัปโปโร
ยอดไปเลยมีวิวแบบนี้อยู่ติดกับบ้านเรือนด้วยเนาะ
ดูนั่นน่ะโอ้ปลูกอะไรอยู่ด้วยอ่ะยอดเลย
ด้วยโอ้
โห
สุด
สุดยอดอ่ะ อยากลงไปกลิ้งจังเลย
กลิ้งไม่ได้นะ
เมืองซัปโปโรเมืองที่มีปริมาณการเพาะปลูกผักกวางตุ้งเป็นอันดับหนึ่งคุณสคาจิริจึงให้เกียรติมาสอนพวกเราด้วย
โอ้โหดินดีมากเลย ว้าว จริงด้วยอย่างที่บอกมีรากฝอยเยอะแยะเลยไง
สะบัดออกสะบัดออก
ดินหลุดแล้ว
โอ้ก็ ประมาณนี้นะ
ยอดไปเลยนะครับ
ยอดเลยโอ้ยสุดยอด
นุ่มด้วยเนาะ
ใช่
ผักกวางตุ้งของซัปโปโรจะจัดส่งช่วงเดือนเมษายนถึงธันวาคม และมีส่วนแบ่งตลาดในฮอกไกโดถึงเกือบ 4%
ผักกวางตุ้งที่เก็บเกี่ยวมาจากซัปโปโรพร้อมนะทานแล้วนะครั
ฉ่ำมาก
เนี่ยเป็นไงชุ่มฉ่ำนะเพราะเก็บมาสดๆนะ
เป็นไงจ๊ะ
ฉ่ำน้ำมากเลยครับ
นั่นเหรอ เนื้อผักนี่อร่อยมากเลยนะ
เร็วจัง
ทานหมดแล้วค่ะ
โอ้เร็วจริงๆ
หิวดิ
คุณสคาจิริผู้บริหารการเกษตรแบบพ่อลูก คุณโนบุฮิโร่ที่จะอายุครบ 25 ปี มีประสบการณ์ 5 ปีจะเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่ 4 ต่อจากนี้ไป
ต่อไปอีก 5 ปีก็จะเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วสิครับเนี่ย
เรื่องนั้นผมว่าคงยังหรอกครับ
โอ้งั้นเหรอครับคุณพี่
คงต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริงอะนะ ไม่ว่าจะเป็นโลกแบบไหนก็
ครับแล้วคุณน้าคิดว่าใช้เวลากี่ปีอะครับ
นั่นน่ะสิครับ น่าจะใช้ประสบการณ์สักประมาณ10 ปีได้ละ
โอ้โหแปลว่ายังเหลืออีก5 ปีนะครับ เหลืออีกครึ่งทางนะครับเนี่ย
จริงๆแล้วถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ดูความสวยงามเนี่ยสิครับ มันไม่อัดแน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่มีที่ว่างๆด้วย นี่ก็เป็นเทคนิคของคุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับฝีมือล้วนๆเลยครับ
ใช่แล้ว
คุณพ่อครับ คุณลูกชายชมนะครับ
แหม พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
แล้วจัดส่งไปที่ไหนบ้างล่ะครับ
ลักๆก็ที่ตลาดกลางจูโอของซัปโปโร
โอ้ตลาดกลางจูโอ
แล้วก็ส่งเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วย
ครับ
อาหารกลางวันของโรงเรียนนะทาน
ไม่แน่
นี่นะ
ที่เรากินอยู่อาจเป็นผักกวางตุ้งที่คุณสกาจิริปลูกก็เป็นได้นะ
ไม่แน่
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ต้องขอฝาก
มากมารยาทดี
ในช่วงหน้าไปสำรวจกันให้ทั่ว พืชผักของซัปโปโรมีแบรนด์อะไรบ้าง
อะไรครับไม่เกี่ยวกับส่วนสูงสักหน่อย
ทุกคนคะผักกวางตุ้งอร่อยไหม
อร่อยครับ
สดมากเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่แค่ผักกวางตุ้งนะลองดู ด้านนี้นะคะ
โอ้โห
ที่เมืองซัปโปโรนี้นะคะ
ครับ
มีการปลูกผักและผลไม้หลายชนิดในแต่ละแห่งเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
ยอดไปเลยนะ
มีเยอะขนาดนี้เลยนะ
ต่อไปก็อันนี้นะคะ
โอ้
ผักเหล่านี้ก็นำมาเป็นแบรนด์สินค้าแล้วก็ตั้งราคาด้วยค่ะ
มีชื่อด้วยนะ
ค่ะ ผักบางตัวก็ตั้งชื่อสินค้าตามแหล่งผลิตเลย นี่ก็เป็นวิธีการทำเป็นแบรนด์สินค้าที่ซัปโปโรกำลังทำอยู่ค่ะ
ต่อไปจะแบ่งทีมเพื่อไปตรวจสอบการเกษตรที่มีในเมืองซัปโปโรที่มี1,900,000 ครัวเรือนกัน ทีมของ leader จะไปกันที่เขตเทเน่แบรนด์ผักของที่นี่ก็คือ
ลึกไปถึงข้างในเลยนะ
ยาวจัง
โอ้รบกวนหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ครับผม
รบกวนด้วยนะคะ ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ
ทุกคนจะรู้ไหมนะโอ้มีดอกไม้สวยๆอยู่ด้วยนี่ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยเหมือนสวนสาธารณะโอโดรี่เลย
จริงด้วย
ไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะนะ
แล้วยาวมากเลย
ผักที่อยู่ตรงหน้า เห็นไหมผักที่อยู่ตรงหน้าของเราตอนนี้คือผักอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
ฟักทอง
นี่คือฟักทองที่มีชื่อแบรนด์ว่าโอฮามะมิยาโกะ จุดเด่นก็คือฟักทองที่โตขึ้นมาอยู่ใกล้ชายฝั่งและโตในดินที่มีสภาพที่ระบายน้ำได้ดี
โอฮามะมิยาโกะมาจากชื่อหาดโอฮามะเหรอ
อ๋อครับที่นี่คือชายหาดดรีมบีชแต่เมื่อก่อนคือโอฮามะนะครับ พันธุ์มิยาโกะจากโอฮามะเลยตั้งชื่อว่าโอฮามะมิยาโกะ
งั้นเหรอ
ถึงจะฟังง่ายๆแต่ก็ใช้มานานแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นของชายหาดเลยนะครับ
งั้นเหรอครับ โอ้งั้นตั้งเป็น Dream Pumpkin ก็ได้สินะครับ
มีคนบอกว่าตั้งเป็น Dream Beach Pumpkin เลยสิแต่มันยาวไปก็เลยเหลือแค่ Dream Pum ก็แล้วกันนะครับแค่นี้พอครับ
ที่เมืองนี้นอกจากฟักทองแล้วก็ยังมีการเพาะปลูกแตงโมซัปโปโรแบรนด์ยอดนิยมด้วยสภาพผิวดินที่เหมือนกับทรายต้องใช้น้ำและความพยายามมากทำให้ค่าใช้จ่ายการเลี้ยงดูสูงตามไปด้วย
ถึงจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ก็เป็นฟักทองที่มีความสำคัญอยู่ครับ
ที่พวกเราทำอยู่นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำครับสำหรับพวกเราเหมือนเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆด้วยก็อยากทำต่อไปนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีใครรักษาไว้แล้วก็จะหายไปได้สินะครับเนี่ย ว้าว
รู้ไหมว่ามาที่เขตอะไรกัน
เขตคิตะ
ใช่แล้วมาถึงที่เขตคิตะกันแล้วนะ
เขตที่ทีมโคโนะมาถึงก็คือเขตคิตะที่เขตนี้มีต้นอ่อนของผักที่เราเห็นบ่อยๆในสลัดด้วย
อันนี้คืออะไรเอ่ยรู้ไหมคือต้นอ่อนของอะไร
ผักกาดหอม กะหล่ำปี
นี่คือผักกาดหอมครับ
ผักกาดหอมตอนนี้ยังเป็นต้นอ่อนอยู่
ครับ
จากนี้ไปมีขั้นตอน
ในไร่นะครับแล้วก็ทำการปลูกลงไปในไร่ แล้วพอมัน
ครับ
โตขึ้นเราก็จะทำการ เก็บเกี่ยวมันนะครับ นี่คือ
ใช้เวลากี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวล่ะครับ
ครับถ้าเป็นช่วงนี้ก็ประมาณ45วันนะครับ
45วัน
ครับประมาณนั้นนะครับ
ก็เดือนครึ่งนะครับแต่เท่าที่ดูตรงด้านโน้นก็มีโรงเรียนและฝั่งนี้ก็เป็นบ้านคนอีกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ทำไร่ลำบากสิครับ
มันก็ ลำบากนะครับ เพราะว่าใช้ปุ๋ยหมักด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะฮะ <laughs> คือถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไปมันก็จะมีกลิ่นที่แรงมาก ก็จะต้องรีบราดลงไปแล้วก็ไถดินแล้วกลบทันทีจะได้ไม่มีคนร้องเรียนนะครับ
รู้จักปุ๋ยหมักกันหรือเปล่า เป็นปุ๋ยที่ผสมมูลวัวด้วยอะนะแล้วถ้ามีกลิ่นเหม็นลอยมาจะทำยังไงเหรอ
ไม่ชอบอะครับ
จะร้องเรียนไหม
ถ้าทำหลายครั้งก็
จะร้องเรียนถ้าทำหลายครั้งถ้าครั้งเดียวก็ยกโทษให้ใช่ไหมทำหลายๆครั้งถึงจะมาร้องเรียนนะ
ครับมงสเกมาแล้วครับปลูกเองบริโภคเองทุกคนทราบไหมว่าที่ซัปโปโรมีการเพาะปลูกผักอยู่มากมายเลยนะครับ จริงๆแล้วรูปแบบการเพาะปลูกในเมืองแบบนี้ช่วยให้เป็นโอเอซิสกลางเมืองหลวงครับ น้ำและหญ้าสีเขียวในเขตที่พักอาศัยจะช่วยให้จิตใจของผู้คนในแถบนั้นได้ชุ่มชื่นและผ่อนคลายครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเนี่ย หัวเราะกันใหญ่เลย
ต่อไปเราจะไปกันที่ไร่หัวหอมของเขตคิตะ แล้วจะต้องตกใจกับไร่ขนาดใหญ่ในซัปโปโรกัน
ไร่กว้างสุดตาเลยนะครับ
ใช่ กว้างมากที่เห็นทั้งหมดนี่เลยนะครับ
ครับ หัวหอมครับ
หัวหอม
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นก็มีบ้านคนตั้งอยู่เต็มไปหมดเลย
บ้านคนเต็มเลย
ครับ
ใช่ ถ้ามาที่ด้านหลังของบ้านตรงนั้น แล้วได้เห็นไร่กว้างขนาดนี้ โอ้โห มันน่าสนใจมากนะครับ
ถึงตอนเย็นจะยังเป็นแบบนี้อยู่ แต่พอเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะโตเป็นหัวหอมที่แข็งแรงครับ จริงๆแล้วจะดีกว่าถ้ามาช่วงนั้นนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ถึงดูไปก็คงสงสัยว่านี่ต้นอะไรนะครับ
ซัปโปโรที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดของการเพาะปลูกหัวหอม ได้รับสืบทอดแบรนด์ซาซึทามะ และซัปโปโรคิมา เมื่อไม่นานมานี้ลูกชายก็มาช่วยดูแลด้วย
พอมองหลังของคุณสวดาแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าลงมือทำเถอะนะครับ
ถ้าเป็นหลังคุณโคโนะอาจจะดีกว่านะครับ
อะไรอย่างนั้น ไม่หรอกครับหลังผมไม่สำคัญนักหรอก
<laughs> น่า เหรอ
ของคุณสวดาต่างหากล่ะ
อยากดูไหมล่ะครับ
อยากดูไหมเหรอเห็นแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
เห็นแล้วล่ะเห็นแล้ว
เอ๋ไหมครับ
อีกด้านหนึ่ง ทีมของ leader มากันที่เขตคิโยตะอาริอาเกะ ที่นี่จะมีการปลูกผักอะไรกันนะ
ว้าวเยอะแยะเลย
ทั้งหมดนี้คือผักโขมครับ
ผักโขม
ครับ
แล้วผักโขมพวกนี้มีชื่อแบรนด์บ้างไหมครับ
ชื่อว่าโพลาสตาครับ
โพลาสตา
ครับ
โอ้ดีจังเลยแบบว่าความฝันแห่งอนาคตโพลาสตาเท่มากเลยครับ
ก็เกี่ยวกับดวงดาวนะครับ
นะครับ
ก็
อะไรครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
เดี๋ยวอะไรกันคะเนี่ย
ครับ
อะไร
แหมอะไรกันอะไรครับเนี่ยดูเหมือนกับของเล่นของเด็กที่บ้านเลยนะครับเนี่ย
นั่งบนนี้นะครับแล้วก็ใช้ก้นบังคับทางนะครับครับนั่งแล้วก็ทำงานไปครับ
ครับ
โอ้
เนี่ยครับแบบนี้ครับเนี่ยครับ
พอดีเลยดูสิ
ดูแล้วไม่เหมือนเล่นไปทำงานไปเลยนะ
1 กรัมมี4 ต้นนะคะ
จริงๆแล้วจะเท่าไหร่ก็ได้ครับจะมีใบที่ไม่จำเป็นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เอาออกครับเนี่ยครับ
ครับ
แล้ว เด็ดมันออกครับ
เป็นการที่ใช้ฝีมือนะครับ
ครับดึงออกทำให้สวยๆจะให้เรียบร้อยใส่กล่องเลยครับ
เหมือนช่อดอกไม้เลยนะ
ได้กลิ่นหอมกันไหม
จริงด้วย ได้กลิ่นอะไรด้วย
ใช่ไหม กลิ่นหอมมากเลยนะ
ที่ซัปโปโรถ้าพูดถึงความสำคัญของการเกษตรแล้วคิดว่าคืออะไรครับคุณพี่
การเกษตรก็มีสินค้าหลายๆชนิดนะครับที่ส่งออกจากซัปโป้โร
โอ ครับ
สินค้าที่มีประวัติก็มีและเราอยากจะปกป้องความเป็นมาเหล่านั้นไว้เป็นเหตุผลหนึ่งครับ
ครับครับ
นอกจากนี้ก็เพราะว่ามันสนุกด้วย
โอ้ครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ถึงความสนุกของการเกษตรมากกว่านี้นะครับ
แหม่เท่จริงๆเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
<laughs>
สู้ลีดเดอร์ไม่ได้หรอกครับ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นละครับแอบเขินนะครับเขินนะ
มาชื่นชมอะไรกันเองคะเนี่ย ชมกันไปชมกันมาอยู่เนี่ย
เขาต้องได้รับการชมอยู่แล้วนะ
ครับเขิน ครับ
เย้
เย
ช่วงห้น้าเด็กๆจะได้ตื่นเต้นกับฟุโตมากิ special และชาบูชาบูกัน
โอ้โห สวยจังเลย
วันนี้เราจะใช้ข้าวในท้องถิ่นมาทำฟุโตมากิแบบดั้งเดิมกันนะคะ
เย้
น่าสนุกจัง สูตรโดยตรงจากผู้ผลิตวิธีทำฟุโตมากิ special
ท่านี้ก็คือตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วสินะครับแม่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย
ยอดไปเลยอ่ะสวยๆ
โอ้ สวยจังเลยค่ะ
จริงด้วย
ข้าวนี้เป็นข้าวที่ใส่สีลงไป เป็นข้าวแดงเหรอครับ
โอ้ไม่ค่ะเป็นบ๊วยดองกับถั่วดำมาหุงกับข้าวค่ะ
อ๋อเหมือนข้าวหุงน้ำส้มเหรอ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปใช้ความเปรี้ยวของบ๊วยมาแทนนะครับ
ไม่ใส่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เองนะ
อ๋อ
รสเบาๆทานง่ายมากเลยนะครับแล้วทำยังไงอะครับ
ก็ใส่ถั่วดำลงไป
โอ้ใส่ไปในข้าวนะฮะ
ต่อไปก็ใส่บ๊วยดอง
โอ้ใส่บ๊วยด้วยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหเอ๊ะ
แกะเนื้อแล้วก็ใส่
โอ้
โอ้
ลงไป ใส่เม็ดลงไปด้วยนะคะ
เม็ดด้วย
ค่ะหลังจากหุงเสร็จแล้วค่อยเอาเม็ดออกนะ
อย่างนั้น
โอ้โ
คะ
โอ้งี้นี่เอง
ห
ใส่เม็ดลงไปด้วย
ครับ ครับผม
โอ้โห
จากนั้นก็เอาไปหุงกับข้าวเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ง่ายจังนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มทำฟุโตมากิกันเลยค่ะ เริ่มเล
เย
ย
้
เย้
สู้เขานะ
เย้
ก็เอาข้าวตักลงไปบนแผ่นสาหร่ายนะคะ
โอ้เอาข้าวตักลงไปบนสาหร่ายนะ
แล้วต้องใส่แบบไหนเหรอคะ
ก็ประมาณ4 กำมือนะคะ
กลิ่นเปรี้ยวๆหอมๆนะ
หอมจัง
หอมหอมหอมเออ
ใช่
ตอนนี้มือของเด็กๆต้องเอาไปจุ่มด้วยน้ำก่อนนะ
ข้าวติดมือเต็มเลยคงอยากเลียนิ้วละสิเนี่ย
คงอยากเลียข้าวที่ติดนิ้วนะครับ
ก็มาติดเต็มมือเลยนะคะ
อาจารย์บอกว่าอยากเลียข้าวที่ติดมือด้วยนะ
ต่อไปก็ใส่เครื่องลงไปบนข้าวทั้งผักกวางตุ้งเห็ดชิตาเกะไข่คำเปียวผิงดองหรืออื่นๆแล้วแต่ชอบ
แล้วมีเทคนิคอะไรไหมคะ
แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
แล้วแต่ชอบเลยนะครับ
แดงเหลืองเขียวตามชอบเลยค่ะ
ครับ
พยายามวางให้อยู่ตรงกลางเท่าที่จะทำได้นะคะ
อ๋อ ให้อยู่ตรงกลางนั่นก็เป็นเทคนิคไงครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มันก็มีเทคนิค
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
นี่นา
อ๋อดีจัง
ดีแล้วนะเอาล่ะ
อ๋อใช้ได้เลย
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วสินะเข้าสู่ขั้นตอนการม้วน
ค่ะพยายามเข้านะคะ
เพราะว่าเด็กๆไม่รู้วิธีนะ
ค่ะจริงด้วย
สอนให้จนถึงที่สุดด้วยสิครับ
<laughs> ถึงจะบอกว่าม้วนข้าวแต่เราใช้อุปกรณ์แบบนี้ช่วยม้วนต่างหากล่ะ
ม้วนเข้าไปให้แน่นๆกดแรงๆ
แน่นๆเลยแน่นๆ
ไปยังไงเสร็จแล้วเหรอ
แน่นใช้ได้เลย
อ๋อยังไงต่อ
ต่อไปก็จะหั่นนะคะ
ครับขั้นตอนสำคัญ
หั่น หั่นเลยชับชับชับ
ยังไงยังไง
ตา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 
โอ้โห
วไงฝีมือ
สวยจังเลยตัดตรงถั่วพอดีเลยเนี่ยตรงกลางเป๊ะเลย leader ยอดมาก
แน่นอนยอดเลย
เสร็จอย่างราบรื่น
ตัดครึ่งเม็ดเป๊ะ
ฟุโตมากิของอายาริจัง
โอ้โหสวยจัง น่ารักอ่ะ
ฟุโตมากิ special ที่ใช้ข้าวจากซัปโปโรแหล่งผลิตทุกคนต่างทำในแบบของตัวเองกันเสร็จแล้ว
ฟุโตมากิ special
เรียบร้อย
สวยมาก
ผลิตเองบริโภคเองที่กลุ่ม JA ซัปโปโรมีความคิดที่จะให้เด็กๆได้สัมผัสถึงการเกษตรแบบใกล้ชิดจึงได้มีการเปิดสอนโดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มนักเรียนประถมในท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคและวิชาเกษตรศึกษา
ผมได้เรียนรู้เรื่องความยากและความเหน็ดเหนื่อยครับจากนี้ไปก็จะลองทำอะไรอีกเยอะๆเลยล่ะครับ
ถึงจะเหนียวแน่นไปบ้าง แต่ว่า ก็สนุกดี
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเนาะหนาวเข้าไปถึงข้างในขาเลยอะ
ประสบการณ์การเพาะปลูกอย่างสนุกสนานสุดท้ายก็เขียนความรู้สึกลงไปก็เป็นอันเสร็จการเกษตรที่ทำได้ในเมืองแบบนี้เป็นประสบการณ์ที่มีค่าจริงๆ
เมนูชาบูชาบูก็เตรียมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วผักเห็ดแล้วนี่อะไรนะเด็ก
ๆเนื้อ
เนื้อหมูนะเห็ดในท้องถิ่นเหรอครับเนี่ยแล้วเนื้อล่ะครับ
เนื้อก็ใช่
เนื้อก็ด้วยครับ
โอ้โห ผักกาดขาวซัปโปโร
ใส่ลงไปเลยนะคะ
แล้วก็เห็ด
ชิตาเกะก็มาจากซัปโปโร
เห็ดชิตาเกะด้วย
นี่เห็ดนางรมทองหรือเปล่า
เห็ดนางรมทองนะโอ้ตอนนี้ก็อบไว้แล้วนะครับแล้วก็รอให้เดือดเท่านั้นเอง
ครับเอาเลยนะ
ปิดฝาเลย
ว้าวว้าวเย่เย่
ฟุโตมากิที่พวกเราทำกันนะพร้อมนะ
พร้อมนะครับ
เอาเลย
ตื่นเต้นจัง
โอ้โห เต็มปากเต็มคำ
อร่อยเนอะ
มีส่วนผสมหลายอย่างเลยเป็นรสชาติที่ลงตัวมากๆแล้วครับ
โอ้
แต่ของทาคุยะเหมือนมีแต่ขิงดองอย่างเดียวนะ
ฟุโตมากิที่ทานอยู่ทุกวันกับของวันนี้รู้สึกต่างกันไหม
ของวันนี้อร่อยมากเลยครับอร่อยจริง
โอ้งั้นเหรอ สวยมากเลยนะดูดิเห็นไหม
นะคะสวยมากเลยอ่ะ
อยู่แล้ว อร่อยอ่ะ เอานี้ก็เริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือดปุดๆ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
จะเป็นยังไงบ้างหนอเปิดแล้ว
สวยจัง แล้วก็ชาบูชาบู
ว้าว
ไปเลย ชาบูชาบูชาบู เอาเนื้อมาจิ้มแล้วก็
กินเข้าไปแล้ว
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยดูเด็กๆก่อนครับ
อยากกินมาก
ทุกคนยืนขึ้นกันหมดเลยเห็นไหม
เข้ากันนะ
อดใจไม่ไหวแล้ว
จิ้มซอสด้วยนะ อย่าลืม
เรนคุงกินเนื้อก่อนเลยนะ
โอ้เนื้อเป็นไงบ้างฮะ
อร่อยครับ
เสียงเปลี่ยนเลยเหรอ
เพราะว่าเนื้อชิ้นใหญ่นะ
อร่อยนะคะ
เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ
พูดเหมือนเป็นคุณพ่อเลย
เหมือนคุณพ่อเลย
เต็มปากเลยนะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
พอกินแล้วเสียงเป็นคนแก่เลยอ่ะ
หมูสุดยอดไปเลย อร่อยสุด
กินของในท้องถิ่นนี่ดีจังนะคะ
ไทยเป็นชาบูแบบรวมสินค้าซัปโปโรด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกเลยนะ
มีใครอยากเติมชาบูชาบูหน่อยไหมโอ้โหพร้อมเรียงแล้วคงต้องเพิ่มหน่อยแล้วล่ะครับ ช่วงที่เข้าปริศนาและรับของรางวัลไปดูของรางวัลสัปดาห์นี้กันเลย
ครับราเมงสำเร็จรูปเส้นสีเหลืองซัปโปโรขนาด2มื้อเส้นละ4ห่อมอบให้สำหรับ10ท่านครับ
ช่วงท้ายรายการจะมีคำตอบขึ้นมา เขียนคำตอบแล้วส่งมายังที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือจะส่งคำตอบเข้ามา โดยใช้แบบฟอร์มในโฮมเพจของรายการผ่านออนไลน์ หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ ส่งเข้ามาเยอะๆนะ
สถานีเป็นโปรโมทจากกลุ่มเจซัปโปโรครับผม
กลุ่ม JA ซัปโปโรหวังว่าทุกท่านจะได้ทานผลิตภัณฑ์จากการเกษตร และจากฟาร์มวัวที่อร่อย สดใหม่ปลอดภัยและไว้ใจได้ เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนกิจกรรมและผลผลิตของผู้ผลิตในทุกๆวันค่ะ
จากนี้ไปก็ช่วยสนับสนุนการเกษตรของซัปโปโรด้วยนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ช่วงข่าวเกษตรประจำสัปดาห์กับโคโนะชินยะ
สวัสดีครับ ช่วงข่าวเกษตรประจำสัปดาห์ วันนี้เรามีวิดีโอเชิญเข้าร่วมฟาร์มสเตย์จากเมืองนากาชิเบสึครับ
ท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมนากาโมโต้ผู้ดูแลฟาร์มปศุสัตว์จากเมืองนากาชิเบสึครับ วันหยุดฤดูร้อนนี้ ขอเชิญมาพักที่ฟาร์มสเตย์กันนะครับ ผมจะรอนะครับ
ที่ฟาร์มสเตย์เมืองนากาชิเบสึได้จัดให้มีการพักแบบฟาร์มสเตย์ทั้งประสบการณ์การดูแล ให้อาหารการรีดนมวัว และได้ทดลองผลิตภัณฑ์นมใหม่ๆด้วย วันหยุดหน้าร้อนนี้ทางฟาร์มกำลังเปิดรับสมัครเด็กๆ เพื่อเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกัน คุณสมบัติก็คือเด็กประถม 4 จนถึงชั้นประถม 6 จะมาคนเดียวก็ได้มากับเพื่อน หรือจะมากับพี่น้องก็ไม่มีปัญหา เด็กๆ จะได้รับประสบการณ์ที่มีค่าจากฟาร์มสเตย์นี้ ทั้งการได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และได้เรียนรู้คุณค่าของสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับ ข่าวต่อไปท่านที่ชื่นชอบทานของหวาน ตามผมไปที่เมืองชิเบสึกันเลย ข่าวงานเทศกาลหัวผักกาดเมืองชิเบสึ แหล่งน้ำตาลจากหัวผักกาดผลผลิตในประเทศที่สูงเกือบ 100% มีการเพาะปลูกอยู่ในจังหวัดฮอกไกโด รายการของเราเองก็ยังเคยไปหาข้อมูลมาแล้วหลายครั้ง และงานเทศกาลเมืองชิเบสึนั้นจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่บล็อก 4 นิชิซังโจคิตะเมืองชิเบสึไม่ว่าจะเป็นการลองทำน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลที่นำมาทำขนม เรายังสามารถเข้าชมโรงงาน ดูการทำงานรถแทรกเตอร์ และงานแสดงอีกหลายอย่างมากมาย แถมยังมีร้านคาเฟ่ขนมหวานด้วย เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งที่มาของน้ำตาลที่มาจากหัวผักกาดและได้ชิมของหวานอร่อยๆได้ทั้งวัน และนี่คือข่าวเกษตรประจำสัปดาห์นี้ครับ กระปรี้กระเปร่ากันหน่อย เที่ยวอร่อยฮอกไกโดตอนหน้า เราจะไปที่เมืองนากาชิเบสึเมืองแห่งทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่มีเกษตรกรรมฟาร์มวัว และเราจะไปดูวิชาพิเศษของโรงเรียนเกษตรกรรม และชูครีมที่ยืดได้คืออะไรอย่าพลาด รายการนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดย กลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตร จังหวัดฮอกไกโด เอาของหวานมาแล้วนะ
ชโยสตรอเบอรี่
นี่เป็นสตรอเบอรี่ที่ปลูกในซัปโปโร
โอ้โหอย่างใหญ่อะ
ใหญ่มากอะ
ดีใจจัง
ทานคำเดียวไม่หมดเลยเนาะ
โอ้ยไม่ไหวหรอกใหญ่เกินไปนะ
หวาน
หวานเหรอฮะหวานเหรอ
สุกจัง
โอ้สุกจังหอมมากเลย
ถึงไม่กินก็มีความสุขแล้ว
ไม่กินกันขอนะจ๊ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ก็เมื่อกี้พูดนี่นะ
เนี่ยฉันอยากดมเอาไว้แล้วก็งีบหลับไปเลยอยากนอนดมไปเรื่อยๆเลย หลับสบาย
ยอดเลย
จริงนะหลับไปเลยดมไปหลับไป